อาจารย์บอกว่าจะพูดถึงเรื่องของการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกก็จะมี 2 แบบค่ะ ก็คือ Pap Smear กับการตรวจหาเชื้อ HPV DNA อันนี้แตกต่างกันยังไงคะอาจารย์
ครับพวกเราเองเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงคงเคยได้ยินว่าการตรวจ Pap นะ Pap smear นะครับหรือแป๊บแป๊บนะอย่างนั้นนะครับ จริงๆเป็นการตรวจเซลล์ที่ตรงปากมดลูกฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื้อไวรัส HPV นั้นติดทางเพศสัมพันธ์ซะเป็นส่วนใหญ่ นะ จะจริงๆหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าโสดเนี่ยมันจะก็คงไม่ติดนะก็ต้องบอกว่าไม่สามารถรับประกันได้นะ
ค่ะ
อันดับแรกคือโสดจริงหรือเปล่านะอันนี้ไปคุยกัน
<laughs>
นะอันที่สองก็คือว่า ถ้าโสดจริงนะจริงๆแล้วเนี่ยมัน HPV เป็นการติดเชื้อทางผิวหนังเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่เป็นอะไรที่สัมผัสใกล้ชิด close contact นะได้ นะฉะนั้นก็เป็นเหตุที่ว่าไม่จำเป็นต้องชายกับหญิงหญิงกับชาย คือหญิงกับหญิงก็ได้ชายกับชายก็ได้นะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็คืออะไรก็ตามที่มันสัมผัสใกล้ชิดนะมีโอกาสติดได้อยู่แล้วนะโอเคฉะนั้นกลับไปสู่ประเด็นเรื่องของว่าการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยที่ว่า Pap smear เนี่ยคือคุณหมอเนี่ยจะตรวจเซลล์เข้าไปแถวนี้เนาะรูปต่อไปครับที่ให้คุณผู้หญิงไปตรวจประจำปีนะครับนะคุณหมอเองเนี่ยก็จะใส่ ที่ก็เรียกว่าปากเป็ดก็ได้หรืออะไรก็ได้นะที่เป็นอุปกรณ์ซึ่งเปิดช่องคลอดนะแล้วก็จะใส่อุปกรณ์เนี่ยเขาเราก็ใส่เข้าไปตรงปากมดลูกนะเราก็จะได้เซลล์ที่ติดตรงแถวแปลงตรงนี้ออกมาแล้วก็ไปดูนะอันนี้คือวิธี Pap smear นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าดีไหม ต้องบอกว่าเป็นวิธีซึ่งคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอันดับ ที่เราใช้กันมานานที่สุดนะประมาณ 8-90 ปีแล้วนะถามว่าดีไหมก็ดีนะแต่ เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นคือเราจับตัวผู้ร้ายโดยตรงก็คือตรวจหาไวรัส HPV อันนี้ถามว่าอะไรดีกว่า ผมก็พูดอย่างชัดเจนไม่ต้องอ้อมค้อมก็คือว่าการตรวจ
ค่ะ
HPV test ดีกว่าแน่ๆ
อืม
นะแน่ๆผมเล่าให้ฟังว่าดีกว่าแน่ๆไงเอาตัวเลขง่ายๆเลยกัน การตรวจ Pap smear เนี่ยมีความผิดพลาดพอสมควร ผิดพลาดเท่าไหร่คือความแม่นยำเนี่ยประมาณสัก 6-70% โดยวิธีการ
อืม
เพราะว่าเซลล์เนี่ยบางทีมันไม่ค่อยเสถียร
ค่ะ
นะแล้วก็การตรวจเซลล์บางทีเก็บเซลล์ไม่ดี หรือว่าการส่งจากที่คุณหมอตรวจเสร็จแล้วส่งต่อไปห้องแลบเนี่ยเซลล์มันเสียมันตายไปอะไรเงี้ยเนาะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า ความแม่นยำมันแค่2 ใน 3คือพลาด1 ใน 3เราคิดว่าเรารับได้ไหม นะฉะนั้นบ่อยๆ ครั้งเลยที่เราจะเจอบอกว่าคนไข้บอกโอ้ฉันก็เป็นเด็กดีนะตรวจทุกปีเลย ปีก่อนฉันก็ตรวจนะแล้วปีนี้หมอบอกว่าเป็นอ้าวก็ปีก่อนก็มาตรวจกับหมอเนี่ยแหละ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
นั่นแหละสินะก็คือเพราะมันพลาดโดยลักษณะของ test นะไม่ใช่หมอพลาดนะไม่ใช่ห้องแลบพลาด แต่เป็นลักษณะ การตรวจเซลล์เนี่ยมันมีความผิดพลาดหลายขั้นตอนนะนั้นมันพลาดไปถึง 1 ใน 3 หรือประมาณ 30%เนาะ 40% แต่กลับมาสู่วิธีที่ 2 ซึ่งทำไมเราถึงเปลี่ยนนะก็คือเราใช้วิธีตรวจ HPV DNA เรารู้ผู้ร้ายที่ว่า HPV เป็นสาเหตุเกือบ 100% ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถหาเชื้อ HPV โดยตรงนะซึ่งเป็นการตรวจ DNA นะDNA ก็อย่างที่พวกเราทราบกันอยู่นะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เวลาเรื่องของอาชญากรรมเนาะนะเขาไปตรวจ DNA ของผู้ร้ายจับอยู่รอยนิ้วมืออะไรต่ออะไรแต่พวกนี้แม้แต่สารนิดเดียว ก็จะสามารถที่จะโดยวิธีห้องแลบปัจจุบันเนี่ยการตรวจ DNA เนี่ยมันแทบไม่พลาดเลย นะครับ
อืมค่ะ
ความแม่นยำเกือบ 100% เทียบ 60% กับ 100% นะอันนี้ไม่ต้องพูดกันนะฉะนั้นการตรวจโดยวิธี HPV test เนี่ยมันแม่นยำชัดเจนถูกต้องกว่า Pap smear แน่นอนนะครับต้องว่าอย่างนั้นข้อดีของการตรวจ
ค่ะ
HPV test คือไม่ต้องไปตรวจทุกปี เราแนะนำ3 ปีตรวจจริงๆก็ได้นะอย่างเงี้ยเพราะว่าความแม่นยำมันสูงนะ
อ๋อ ค่ะ
อย่างนั้นนะแต่ว่าที่ไปตรวจภายในประจำปีเราก็ยังแนะนำนะครับเพราะอย่าลืมว่าการตรวจภายในมันไม่ใช่แค่ มะเร็งปากมดลูกอย่างเดียวนะคุณหมอก็จะตรวจว่ามีเนื้องอกไหมมีซิสไหมมีช็อกโกแลตซิสอะไรด้วยหรือเปล่า นะครับแต่ว่าถ้าจะต้องไปตรวจ
อืม
เช็คมะเร็งปากมดลูกเนี่ยถ้าตรวจโดยวิธี HPV DNA เนี่ยนะก็3 ปีตรวจทีได้ครับ